อืมแม่ต้องอายศก่อนอายศ
อ๋อ
ที่กินไว้
อ๋อ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่นใช่ไหมคะ
มันจะเลย
อ๋อ ต้องยกถ้วยใส่ไว้ใกล้ๆปากด้วย
เดี๋ยวแม่
Yummy
แม่แม่แม่นะพี่ได้เลยหนูกินเลย
อืม
อืมอืมแม่อยากแม่ทำไมไม่กิน
แม่อิ่มแล้วค่ะ แม่ซื้อมาให้ลูก
อืมไอ้พี่เบมเล่นด้วย
พี่เป็นมาเล่นด้วยเหรอ ไปไหนแล้วพี่พี่เป็นไปไหนแล้ว
พี่เบ พี่เบกลับบ้านไปจากประตู
อ๋อ เดี๋ยวฝนตก โอ้ยมือเปื้อนเดี๋ยวไปจับหูอาบน้ำแล้วค่ะ
น้ำอืม
โอ้ยทำไมนั่งเรียบร้อยจังเลยใครสอนเนี่ย
น้ำหนึ่งจ้ะ
อ้าว ก็อาบน้ำให้แล้วนะหนูน่ะ
พ่ออาบน้ำให้หนูแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไปเลยเดี๋ยวแม่ล้างให้
ใครเล่นนี่
นะก๊ากก๊าก
ของเรานี่
กำกำกองก็ไหว
ซื้ออะไรให้เรากินนี่
ก็กินด้วยกันได้ไง กับลูกได้ไง
หนูพอหรือยังลูกเอาอีกไหม
พ่อจะกินไหมพ่อ
หนูเอาอีกไหมครับ
พ่อจะกินไหมพ่อ
หนูเอาอีกไหมลูก
พ่อจะกินไหม
กิน
กินไหม
หนูอิ่มหรือยัง
พ่ออะพ่อกิน
เอามาป้อนพ่อ
พ่อพ่อไม่กิน
เดี๋ยวพ่อกินเอง
นายไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเหรอ
พ่อโตแล้ว
ว่าไอ้พวกเนี้ย
ยายายา
มันไม่ต้องการเงินเล็กๆน้อยๆมันต้องการใครสักคน
แม่เปิดทีวีกันไหม?